ไม่ได้ลูกเดี๋ยวแดดเข้าตาค่ะโอเคสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่เรามาบินกันต่อครับเดี๋ยวน้อยหน้าช่างไก่ครับ
Welcome to OpenTX. Throttle warning. Stabilization on.
รีบบินครับเดี๋ยวไม่ได้บินครับ ไป โอเค ช่วงนี้อากาศดีครับ ไม่หนาวไม่เย็นไม่ร้อนนะครับ อึ๊บ ขึ้นลานดินเลยครับวันนี้ โอเค
Auto rotation.
กระโดดขึ้นแบบกุ้งเลยครับ โอ้โหย้อนแสง ผมนี่อยากจะบินลานกว้างๆจังเลยแบบ มีที่บิน slow slow โอ้ยพื้นโอ้ย <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะเดี๋ยวหามุมใหม่นะครับ
พ่อค่ะ
โอเคว่าไงคะ
ตอนพ่อจะลงแล้วเรา หนูต้องทำยังไงคะ
หนูก็อยู่ตรงอาป้าเนี่ยลูกมา จะเปลี่ยนมุมนะครับเพราะว่าแดดมันเข้าตา
จะไป
หนูมาอยู่หลังป๊าป๊าลูก ไม่ไปอยู่หน้าป๊าค่ะเผื่อเครื่องบินมันมาป๊าป๊าจะได้รับแทนนะ อันตรายครับเด็กอยู่ด้วย ผมนี่อยากจะบินแบบ สโลว์เลียดๆพื้นจังเลย แต่พื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับ ว้าย บินสี่เซลล์นี่มัน ปลอดภัยดีนะ พอจะตกจะตกปุ๊บมันดันช่วยได้เยอะมากเลยครับ ดูสิ เห็นไหม แต่ถ้าอยากสนุกต้องบินใบสี่ห้านะครับ บินเร็ว บินเร็วพุ่งนะครับ ความเร็วนี่ผมว่าโอเคอยู่นะ บิน ใบสี่ห้าสี่เซลล์ อันนี้มอเตอร์ มอเตอร์ของเปรี้ยวนะครับ มอเตอร์ที่แบริ่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเคพอแล้วครับ จะบินมันเกินไปแล้ว ลงดีกว่า
Auto rotation.
สั่นเพราะว่า สั่นเพราะลูกยางมัน ใช้ บ่อยแล้วครับ มันจะเป็นข้อ
ถ้ามันเป็นอะไรนะ
เนี่ยครับ มันตัวเนี้ยมันจะไปกระเด้งกับเฟืองหลักนะ มันแล้วมันก็ทำให้แบบ เขย่านะครับ
ว่ามันเป็นอะไรนะ
เสร็จบินเสร็จแล้วค่ะ ป้าลงแล้วไงลูก เห็นไหมครับ มันจะเป็นวงแหว่งๆเห็นไหม ปกติแล้วมันไม่เป็นไรนะเฮดใบมันจะนิ่งอยู่ครับ โอเค จบคลิปครับผม